หิวยัง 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 ทำไมอะลูก ทำไมอะ ทำไมอะ เป็นไรอะ เป็นไรครับ เป็นไรครับ เป็นไร เออ คุยอะไรอ่ะ ไหนบอกพ่อมาดิ คุยอะไรกัน คุยอะไรกัน คุยอะไร เออ ร้องทำไมอ่ะ ฮะ จะไปเที่ยวเหรอลูก เที่ยวกัน แล้วไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน ไปเปล่า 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 ไปกัน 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 ไปกัน
หิวนะพี่ เดี๋ยวมันโมโห
มา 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 กินอีกละ อ่ะ อ่ะ กินนม กิน โอ๊ย ถีบพ่อ มองไปทางนี้ดิ พ่ออุ้มอยู่เนี่ยลูก พ่ออุ้มอยู่ มองไปไหนแล้ว มองไปไหนแล้ว มองหาตั้งนมลูก ดูดิ
มีกระปุกใหญ่ให้ด้วย เพราะว่าหัวหน้าใหญ่เขาให้มา ของเขาให้มาก่อน อันนี้ของเราเอามาให้ได้ เอามาจากบ้าน โอ้ย ไม่ประสบความสำเร็จเลยป้าวันนี้ วัดความดันลูกไม่ได้ พอ พอ พัก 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 พอ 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 ไม่เสียใจ ไม่เสียใจ พอไป พอไป อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงลูก ห่อเลย มือสะบัดเลยลูก